กลับมาติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของ NBT Talk ครับและจากที่ตลอดทั้งวันแล้วก็ได้ติดตามข่าวสารพี่น้องประชาชนเดินทางกลับจากภูมิลำเนาเพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อเริ่มทำงานกันในวันพรุ่งนี้ตอนนี้ประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากครับหลังจากที่หยุดยาวในช่วงของสงกรานต์ในส่วนของความพร้อมครับที่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นั้นมีการวางแผนในการรองรับพี่น้องประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครกันอย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกันครับกับคุณนพรัตน์ การุญยวนิชรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.กันครับสวัสดีครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับ
ครับคุณวิศักดิ์ครับผมนพรัตน์ครับผม
ครับคุณนพรัตน์ครับต้องบอกว่าหลังจากที่ช่วงของก่อนที่ประชาชนจะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัดซึ่งบรรยากาศในการระบายพลระบายคนในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าบขส.ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทีเดียวตอนนี้ในส่วนของขากลับกันบ้างครับมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับสำหรับบขส.
ครับ ผมในส่วนของการขับเนี่ยเองเนี่ยทางในแต่ละจังหวัดเนี่ยเรามีนายสถานีและขนส่งจังหวัดนะฮะเป็นผู้พิจารณาจำนวนปริมาณผู้โดยสารในแต่ละเส้นทางเนี่ยถ้าหากเส้นทางสายใดมีจำนวนมากเนี่ยก็สามารถจะจัดเสริมรถได้โดยทางบส.เองได้ส่งรถบส.เองไปรองรับอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งครับผม
ครับ ครับ ครับมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับในจำนวนรถที่ไปรองรับตามจุดต่างๆเนี่ยครับ
จำนวนรถของเราเนี่ยทั้งหมดที่เราอยู่ในส่วนนี้เราไปรับทั้งหมดเลยแล้วนะครับ ในส่วนของ ถ้าหากมีปริมาณที่มากเนี่ยเองทางขนส่งจังหวัดจะพิจารณาส่วนมากจะขอความร่วมมือจากรถหมวด3ก็ส่งในกรุงเทพเหมือนกันครับก็มาจากกรุงเทพมหานครครับผม
ครับหมายความว่าแต่ละจังหวัดจะเป็นผู้พิจารณาเองใช่ไหมครับในการที่จะเพิ่มเที่ยวรถ
ใช่ครับ ใช่ครับผมในส่วนของเนี่ยของบส.เองเรารถทั้งหมดแล้วเรามีรถของหมวด2แล้วก็รถบส.เองนะครับในถ้ามากทางขนส่งจังหวัดเองก็จะใช้รถของในจังหวัดนั้นเข้าช่วยเหลือได้เลยครับผม
ครับคาดว่าจะมีผู้โดยสารในการเดินทางเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ครับ
ในของเราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 1,000 เที่ยวที่เสริมจากที่วิ่งปกติอยู่ที่ 6,000 เป็น 7,000 เที่ยวนะฮะ
ครับ
คือประมาณผู้โดยสารเฉลี่ยก็คือ 130,000 ถึง 115,000 คนนะครับผม
ครับหมายความว่าคือจากปกติคือวันละ
ครับผม
6,000 เที่ยวแล้วก็จะเพิ่มวันนี้มากเป็นพิเศษอีกประมาณ 1,000 ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
1,500 เที่ยวใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับผมใช่ครับผม
มีรายงานไหมครับว่าจนถึงขณะนี้จังหวัดไหนครับที่ต้องมีการเพิ่มเที่ยวรถมากขึ้นครับ
ส่วนมากจะกับโคราชนะฮะที่เป็นจุดรวมของจังหวัดภาคอีสานนะครับผมก็เพราะเส้นทางสายนี้จะวิ่ง
ฮะ ครับ
24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับผม ต้องรับจากภาคอีสานทั้งหมดเข้าสู่กรุงเทพครับผม
ครับแสดงว่าตอนนี้นครราชสีมาหรือว่าโคราชเป็นจุดที่มีการเพิ่มเที่ยวรถมากที่สุดนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับจำนวนนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะเลยไหมฮะที่โคราช
เยอะมากครับคือเพราะเป็นเหมือนด่านของ ทางอีสานสามารถเชื่อมต่อรถหมวด2หมวด3ได้ณจุดนั้นครับผม
ครับการนำรถเข้าไปในการรองรับแน่นอนที่สุดว่าประชาชนหลายๆคนก็ต้องฝากว่าถ้าเกิดว่าเอ๊ะไม่ได้จองตั๋วก่อน walk in หรือว่าเดินเข้าไปในการซื้อตั๋วเลยยังมีใช่ไหมครับยังสามารถทำได้ใช่ไหมครับณขณะนี้
ทำได้ครับผมในส่วนจองก็เป็นลักษณะของประจำอยู่แล้วเราดำเนินการล่วงหน้าในส่วนของที่เป็นลักษณะของที่บอกการเสริมหรือการปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือเราในแต่ละจังหวัดจะเป็นผู้ตัดสินใจได้เลยครับผมอันนี้เราถือว่าเรามีการรองรับในด้านนี้ไว้ตัวหนึ่งครับผม
ครับ ครับเมื่อรองรับในส่วนของประชาชนมากขึ้นมีรถเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าเรื่องของคนขับรถพนักงานประจำรถหลายๆคนอาจจะมีความเป็นห่วงว่าเอ๊ะมีพนักงานเพียงพอมากน้อยแค่ไหนในการที่จะหมุนเวียนเพิ่มรถในจุดตรงนั้นมีการเตรียมความพร้อมแค่ไหนครับ
ครับผม ครับผมในส่วนของโครงการเมาไม่ขับแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถควบคุมพนักงานเรา
ครับ
และในส่วนของจำนวนรถหรือเส้นทางที่เป็นรถสายยาวเราเป็นพนักงานคนขับเราสองคนต่อหนึ่งคันนะครับผม แล้วก็เป็นการจุดพักรถลักษณะต่างๆเนี่ยเราเน้นมากตามนโยบายกระทรวงคมนาคมรถทุกคันจะต้อง
ครับ
ปฏิบัติที่ว่าไปแล้ว4 ชั่วโมงต้องพักครึ่งชั่วโมงอันนี้ทำให้เรามีการกวดขันในเรื่องนี้ครับผมความปลอดภัยก็จะช่วยได้ทางหนึ่งครับผม
ครับหมายความว่าตอนนี้เพื่อความมั่นใจเลยคือพนักงานของบขส.ที่เป็นรถของบขส.นะครับจะมีคนขับ2คนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ครับ ขับเมื่อใช้งาน4ชั่วโมงจะต้องหยุดพักครึ่งชั่วโมงก่อน
ครึ่งชั่วโมงครับฮะแล้วก็เดินพักต่อแล้วก็กึ่งขับต่อซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับรถทั้งรถร่วมของบขส.ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับผม
ครับ ครับและการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับและพนักงานนะครับท่าน
อันนี้เป็นศูนย์นะฮะต้องไม่มีเลยในตัวอาคารหรือคนบนรถเองเราขอความร่วมมือประชาชนด้วย
ครับ
ห้ามกินเหล้าง่ายๆเลยขอให้ยกเว้นทั้งหมดคือต้องระงับนะอันนี้เรามีการตรวจสอบด้วยครับผม
ช่วงนี้ในการท่านได้ทราบข่าวถึงการระบายคนบ้างไหมครับว่าที่นครราชสีมาที่ท่านว่าเยอะสุดขอนแก่นเชียงใหม่ใหญ่ๆอย่างสงขลาเอ่ยเลยทุกจุดเนี่ยนะครับตอนนี้มีประชาชนตกค้างบ้างไหมครับหรือว่าตอนนี้สามารถที่ระบายได้หมดไม่มีการตกค้างเลย
ครับผม ไม่ฮะ
ครับ
คงนี้เรื่องตกค้างเนี่ยคงทางนี้เราร่วมกันวางแผนแล้วนะฮะเราพยายามระบายแล้วรถในการที่สำรองรถเนี่ยที่ใช้รถประเภทไม่ประจำทางเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเป็นตัวที่เรา
ครับ
เน้นหนักแต่ว่าเรามีการแผนการรองรับเพราะรถ 1,000 กว่าคันที่เราอยู่ในบัญชีในการ ขึ้นบัญชีไว้เนี่ยเป็นตัวช่วยสนับสนุนครับผม
ครับหมายความว่าคือมั่นใจว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างในการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับ แล้วมีปัญหาพวกตั๋วผีหรืออะไรไหมครับบางคนกลัวที่จะไม่ได้กลับแล้วมีการนำตั๋วมาขายมีการกวดขันเข้มงวดไหมครับภายในบขส.แต่ละจุดแต่ละที่เอง
ตอน ใช่ครับ ครับในส่วนนี้เราก็ระหว่างในช่วงที่ผ่านมานี่เรายังไม่ได้รับรายงานเรื่องตั๋วผีเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ฮะเรามีการกวดขันในเรื่องนี้ครับผม
ครับพอจะมีปัญหาอะไรไหมครับที่รับรายงานมา
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ก็เราหลังจากวันที่19ไปแล้วเราจะทราบผลเมื่อเราให้ทุกสถานีรายงานและ การร้องเรียนทั้งหมดที่ผ่าน1584 1490เราเนี่ยจะมีการตรวจสอบอีกครั้งครับผม
ครับหมายความว่าณขณะนี้ภาพรวมทั้งหมดของบขส.ในการที่จะรองรับพี่น้องประชาชนเดินทางจากภูมิลำเนากลับเข้ากรุงเทพมหานครถือว่าเป็นที่น่าพอใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับมีการเตรียมการหรือว่าวางแผนอะไรกันต่อไหมครับหลังจากที่จบในส่วนของเทศกาลสงกรานต์แล้วว่าสิ่งที่เรานำมาหรือว่าทำมานี้ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ถูกทางทำให้สามารถระบายคนหรือว่ารับคนได้อย่างเพียงพอ
ก็เราต้องเตรียมแผนในช่วงเดือนหน้าเดือนพฤษภาอีก
ครับ
ที่มีตัวต่อเนื่องนี่เองเราต้องมีแผนรองรับในช่วงต่อไปเลยครับผม อันนี้ต้องเอาหลังจากเสร็จวันที่19เนี่ยเราก็ต้องเอา ข้อปัญหาทั้งหมดมาต้องสรุปกันเราต้องแก้ปัญหาในเรื่องใดต่อไปครับผม
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเราพูดคุยกับคุณนพรัตน์
ครับ
การุญยวณิชนะครับรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.กันนะครับถึงความพร้อมในการที่จะรองรับพี่น้องประชาชนขนไปแล้วนะครับก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ตอนนี้หน้าที่คือขนกลับมาไม่มีการตกค้างซึ่งท่านก็บอกว่าแต่ละสถานีขนส่งนั้นก็จะมีการเตรียมความพร้อมคือนำรถไปรอในการรองรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะตามจุดใหญ่ๆอย่างเช่นที่นครราชสีมานะครับถือว่าเป็นประตูหน้าด่านที่จะพาคนอีสานนั้นกลับเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเพื่อเริ่มต้นทำงานในวันพรุ่งนี้กันนะครับซึ่งบรรยากาศโดยรวมการรับในงานณขณะนี้ถือว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยดีครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าติดตาม NBT World กันต่อกับคุณพิมพัทราครับ